เข้าถนนสายเอเชีย1817
สวัสดีครับก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็นเสา VU 7 ท่อน 2 ย่านความถี่นะครับชื่อ FrankTech A-2 นะครับFrankTech A-2 Communication Antenna Communication นะครับจะใช้ความถี่จะใช้ย่าน VHF และ UHF นะครับจะใช้ตั้งแต่ 138 ถึง 174 นะครับแล้วก็ UHF ก็ 240 ถึง 270 นะครับ ลักษณะของตัวเสาเนี่ย Gain จะใช้อยู่ที่ 2.15 dBi นะครับ Maximum Power ก็คือตัวกำลังส่งสูงสุดที่เสานี้สามารถรับได้คือ 20 วัตต์นะครับแล้วก็ VSWR น้อยกว่า 1.5 นะครับImpedance อยู่ที่ 50 โอห์มนะครับขั้วเป็นขั้ว BNC หัวขอนะครับขั้วหัวขอนะครับ ลักษณะตัวเสาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยว่ามัน ส่งแรงแค่ไหนใช้งานได้ดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เวลาแกะก็แกะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาใช้กับ VU QTR QTY นะครับ QTY 8 KRT นะครับ เวลาตัวเสาเนี่ยผมแกะมานะครับ จะเป็นขั้ว BNC นะครับขั้ว BNC ตัวนี้ ใช้ได้2ย่านความถี่นะครับ2ย่านทั้งคือว.ดำและว.แดง245ใช้สบายนะครับแล้วใส่ก็ใส่นี้ประมาณนี้นะครับเรามาทดสอบนะครับทดสอบกันเลยว่า ความถี่145 168เนี่ย ความถี่พวกนี้มันจะสามารถใช้ได้ไงนะครับกดส่งนะครับกดส่ง นี่คุณจะเห็นแสงนะครับ นี่นะครับ กดส่ง นี่นะครับ นี่คุณเห็นแสงนะครับหลอดไฟออกหลอดไฟติดนะครับ ยิ่งยาว ยิ่งยาวยิ่งสไลด์ยาวนะครับ นี่นะครับ หลอดไฟติดนะครับนี่ คือมันจะมีกระแสไฟฟ้าในอากาศนะครับนี่ คุณดูเลยนี่นะครับ ส่งแรงนะครับ168บ้างนะครับ168นี่นะครับออกนะครับ255 245 255นะครับ245 255นี่ออกนะครับออก ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพการใช้งานกันเลยครับว่าเป็นไง สวัสดีเสียขาวได้ยินไหมเปลี่ยน
เสือดำทราบเปลี่ยน
โอเคตอนนี้ถึงไหนแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยน
ตอนนี้ใช้เสาสไลด์7ท่อนเปลี่ยน สัญญาณชัดเจนไหมเปลี่ยน
สัญญาณชัดเจนดี
อ๋อโอเค ตอนนี้ก็อยู่ในที่สูงเสาสไลด์ FrankTech A-2 เป็นไงบ้างสัญญาณเสียงชัดเจนไหม
เสียงชัดเจนดีเสียงชัดเจนดีเปลี่ยน
โอเคที่นู่นเป็นไงฝนตกไหมเปลี่ยนฝนตกไหมเปลี่ยน
ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีเปลี่ยน
โอเค ถ้าถึงที่หมายบอกแจ้งกันด้วยนะเปลี่ยน
รับทราบเปลี่ยน
อีกอย่างเสียขาว น้ำมันรถใกล้หมดยังเปลี่ยน
ตอนนี้ยังไม่หมดรับทราบเปลี่ยน
โอเคถ้าไม่หมดเดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันสำรองไปให้เปลี่ยน
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้คือการทดสอบเสา FrankTech A-2 นะครับ
สัญญาณชัดเจนดีมากครับเปลี่ยนครับ
โอเค อากาศดีนะเปลี่ยน
อากาศดีมากครับผม
โอเค เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวบอกนะครับเปลี่ยน
ทราบครับเปลี่ยน
เข้าถนนสายเอเชีย1817
ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน สวัสดีครับสัญญาณชัดเจนไหม ชัดเจนดีคุยกัน3คนได้สบายครับ เทค A2 เป็นยังไงบ้างครับหรือว่าเสา FrankTech A-2 สัญญาณรับชัดเจนดีครับสัญญาณรับชัดเจนดีชัดเจนดีมากครับเปลี่ยน สัญญาณรับชัดเจนดีมากเลย ที่นู่นเป็นยังไงครับเปลี่ยน สบายดีมากเลยครับแต่ เย็นๆมันครึ้มๆแล้วครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนครับ โอ้ยเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมเลยครับเมื่อคืนตอนคืนฝนตกน้ำท่วมเลย โอเคนะครับฝนไม่หนักเหมือนวันก่อน9สัญญาณมันชัดเจนดีครับ ตอนนี้6 โมงเลยครับ6 โมงแล้ว ยกเสาขึ้นหน่อยยกเสาขึ้นหน่อย ยกเสาขึ้นหน่อยเปลี่ยน ตอนนี้ธงชาติขึ้นแล้วครับ6 โมงแล้ว ความเคารพธงชาติด้วยครับเปลี่ยน
เปลี่ยนมายาวไปแล้วคะแนนเลย เบาถึงหนึ่งเป็น ที่วันที่เปลี่ยน1809
โอ้สัญญาณชัดเจนโอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วครับน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมนิดนึงฝนตกหนักมากครับแถวรามครับตอนนี้ เสาวิทยุ FrankTech A-2 เป็นไงบ้างครับ ส่งแรงไหม แรงเลยครับแรงเลยตอนนี้แรงเลย ทำคนได้สบายครับเปลี่ยน
เอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ ใกล้เคียงกับโรจนะคอนโด1815 สนค121สนับสนุนตรวจสอบในวัน10ถนนสายเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ใกล้เคียงโรจนะคอนโด1816 ที่วันที่เปลี่ยน1809